ตัวไดโวสแตนเลสนะคะ ท่อทองเหลือง หนึ่ง นิ้วนะคะ ตัวนี้จะใช้กับแบตเตอรี่รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นขนาด สิบสอง โวลต์นะคะ มาพร้อมกับตัวคีบแบตนะคะ หนึ่ง คู่นะคะ ในกล่องนะคะ แถมสายไฟนะคะ ที่ยาวถึง ห้า เมตรเลยนะคะ ยาวจัดเต็มกันไปเลยนะคะ ราคานะคะอยู่เพียง แปดร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะคะ ราคาจัดโปรสุดคุ้มกันมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาดูตัวไดโวสแตนเลสตัวนี้กันนะคะ ตัวนี้จะเป็นสแตนเลสแท้นะคะ จะกันสนิมนะคะ พร้อมกับท่อทองเหลือง หนึ่ง นิ้วนะคะ ท่อนำส่ง หนึ่ง นิ้ว ตัวนี้ก็จะแข็งแรงนะคะ ซึ่งแต่ก่อนนะคะ มันจะเป็นแค่พลาสติกตัวนี้นะคะ อาจจะแตกหักง่ายนะคะ แต่ตัวนี้จะทำมาแข็งแรงมากขึ้นนะคะ พร้อมกับฐานนะคะ ที่เป็นสแตนเลสเหมือนกันนะคะ ก็จะทนทานนะคะ แล้วก็ไม่แตกหักง่ายนะคะ โอเค มาดูคุณสมบัติกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะอยู่ สามร้อย วัตต์นะคะ ปริมาณนะคะ อยู่ หกพัน ลิตรต่อชั่วโมง ส่งสูง สิบแปด เมตรนะคะ ความเร็วนะคะ อยู่ สามพันแปดร้อย รอบต่อนาทีนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาชมรีวิวกันดูนะคะ
เดี๋ยวเรามารีวิวตัวไดโวแบตเตอรี่กันเลยนะคะ ตัวนี้เราต่อกับแบตเตอรี่รถยนต์นะคะ สายไฟยาวถึง ห้า เมตรนะคะ นะคะ ตัวไดโวนะ น้ำออกในปริมาณที่เยอะแล้วก็แรงนะคะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวตัว ไดโว สแตนเลส สิบสอง โวลต์นะคะ สนใจสั่งซื้อนะคะ ก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรเข้ามาใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ